สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Likeสาระ วันนี้นะคะจะพาไปพบกับเหล่าผู้ใช้สายฟ้าในอนิเมะกันนะคะ ซึ่งจะมีใครบ้างที่มีความสามารถพิเศษในด้านนี้ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับที่ 10 เฮ จากอนิเมะเรื่อง Darker Than Black ตัวเอกของเรื่องนะคะที่มีฉายาว่ายมทูตสีดำ เฮนั้นทำตัวเป็นคนมีชีวิตสองด้าน ซึ่งในยามกลางวันเขาจะเป็นหลี่เฉิงชุน นักศึกษาชาวจีนที่มาเรียนต่อที่โตเกียว มีบุคลิกแบบผู้ชายที่ไม่สะดุดตาและก็อ่อนน้อมถ่อมตนมาก แต่ในยามที่มีภารกิจเขาจะกลายเป็นนักฆ่าที่มีความเด็ดเดี่ยวและก็ไร้ซึ่งอารมณ์ เครื่องหมายการค้าของเขานั่นก็คือหน้ากาก ชุด และผ้าคลุมกันกระสุนสีดำ มีทหารที่มีลวดติดปลาย ซึ่งด้วยเทคนิคการต่อสู้เหนือชั้นนะคะ เขาสามารถใช้ลวดนั้นทำอะไรได้หลายอย่างมาก และดูเหมือนว่าพลังของเขาก็คือการสร้างไฟฟ้า ซึ่งเหตุผลที่เขาใช้มีดติดลวดก็เพื่อใช้ในการส่งผ่านตัวกลาง เพราะเขาไม่สามารถส่งไฟฟ้าผ่านอากาศหรือว่าคอนกรีตได้ แต่จริงๆแล้วนะคะ เฮไม่ค่อยพึ่งพาพลังนี้นอกจากเวลาสังหารเท่านั้น อันดับที่ 9 กิลทันเดอร์ จากอนิเมะเรื่องศึกตำนาน 7 อัศวิน กิลทันเดอร์นะคะเป็นหนึ่งในอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรบริทาเนีย ผู้ใกล้ชิดของพระราชา หรือว่าพ่อของเจ้าหญิงอลิซาเบธนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งอลิซาเบธนะคะรักเขาเหมือนพี่ชายแท้ๆ เพราะว่ากิลทันเดอร์นั้นคอยดูแลเจ้าหญิงอลิซาเบธมาตั้งแต่ยังเล็กๆ เสมือนว่าเป็นน้องสาวของเขา กิลทันเดอร์นะคะมีความสามารถในการใช้สายฟ้าที่ปล่อยแสงออกจากดาบคู่กาย และควบคุมมันเพื่อทำลายล้างคู่ต่อสู้ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเด็กที่มีความสุข แต่หลังจากการตายของพ่อของเขาทำให้กลายเป็นคนที่ไม่สนใจใคร และคิดว่าคนที่ฆ่าพ่อของเขาก็คือกลุ่มอัศวินแห่งบาป เขาจึงต้องการที่จะแก้แค้นให้กับพ่อที่โดนฆ่า เรื่องราวแท้จริงจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปติดตามกันนะคะ อันดับที่ 8 ชิโฮอิน โยรุอิจิ จากอนิเมะเรื่องบรีดเทพมรณะ เขานั้นนะคะเป็นหัวหน้ารุ่นที่ 22 แห่งตระกูลชิโฮอิน หนึ่งใน 4 ตระกูลขุนนางชั้นสูงแห่งโซลโซไซตี้ และเป็นหัวหน้าตระกูลคนแรกที่เป็นผู้หญิง เธอได้รับสมญานามว่าเทนชิเฮโซบัง หรือเจ้าหญิงแห่งตระกูลชิโฮอิน และเทพพริบตาโยรุอิจิ โยรุอิจินะคะนับว่าเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเข้าขั้นสวยเลยทีเดียวล่ะค่ะ รูปร่างสูงสง่า มีผิวสีแทนดวงตาสีเหลือง ผมยาวสีม่วง นิสัยนะคะออกจากเข้มงวด มีความรอบรู้เรื่องโซลโซไซตี้มาก ภายหลังนะคะเธอถูกถอดถอนเนื่องจากว่าเธอนั้นไปช่วยอุราฮาร่าคสึเกะหลบหนี ปัจจุบันนะคะใช้ร่างแมวสีดำเพื่ออำพรางร่างที่แท้จริง เธอสามารถใช้ก้าวพริบตาได้รวดเร็วที่สุด และเป็นผู้คิดค้นกระบวนท่าที่ผสานฮาคุดะเข้ากับวิถีใหม่ เป็นสุดยอดวิชาชื่อชุนโคนะคะ พลังสายฟ้าของเธอนั้นไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวล่ะค่ะ อันดับที่ 7 กัสเบล จากอนิเมะเรื่องกัสเบล เด็กคนนี้นะคะจะได้ว่าเป็นเด็กปีศาจที่เป็นตัวละครเอกของเรื่อง ซึ่งดูจากภายนอกนะคะ อายุจะอยู่ประมาณ 6-7 ปี แต่งตัวเป็นหญิง สูญเสียความทรงจำเพราะว่าฝีมือของเซออน ตอนที่มาถึงโลกของมนุษย์นะคะ เขาได้ถูกพ่อของคิโยมารุพบเข้าในป่าในประเทศอังกฤษ กัตนั้นนะคะ เป็นเด็กปีศาจที่ใช้พลังไฟฟ้าในการต่อสู้ ทุกครั้งที่ใช้มนต์สติของกัตจะหลุดไปชั่วขณะหนึ่ง กัตเป็นคนรักความยุติธรรม เกลียดคนนิสัยไม่ดี แล้วก็ชอบปกป้องช่วยเหลือผู้อื่น แต่ทุกครั้งที่ต่อสู้เพื่อสิ่งสำคัญ กัตจะตั้งใจต่อสู้อย่างถึงที่สุด กัตมีเป้าหมายนะคะที่จะเป็นราชาที่อ่อนโยน ถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่อ่อนแอ ความสัมพันธ์ระหว่างกัตกับเซออนนั่นก็คือกัตเป็นน้องชายของเซออนที่ถูกส่งตัวไปในเขตวังในโลกปีศาจนั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 6 อดอฟเรนฮาจากอนิเมะเรื่องเทอราฟอร์มาภารกิจล้างพันนรก มือโปรแห่งภารกิจเทอราฟอร์มาภาค 2 สังกัดทีมเยอรมัน ผู้ครองตำแหน่งมา ranking number 2 ยีนต้นแบบนั้นก็คือ Electrophorus electricus หรือว่าปลาไหลไฟฟ้า ครอบครัวของเขาได้เข้าร่วมการผ่าตัดบัคทูโปรเจกต์แต่ก็เสียชีวิตไปกันหมด ตัวเขาเท่าที่จำความได้ ชีวิตของตัวเองนั้นได้วนเวียนอยู่กับห้องทดลองของยูนาซาในฐานะตัวทดลองมาโดยตลอด เพราะเมื่อครั้งที่เขาอายุได้ 8 ปี เขาสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ และตั้งแต่วันนั้นนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตของเขาต้องตกอยู่ในกำมือของผู้อื่น จะเรียกเช่นนั้นก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าทำให้เขานั้นคิดได้ว่าชีวิตของเขาคือการรอเวลาที่ผู้ดูแลเผลอ แล้วก็หาวิธีตายที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเขาเอง อันดับที่ 5 มิซากะ มิโคโตะ จากอนิเมะเรื่องเรลกัน แฟ้มลับคดีวิทยาศาสตร์ เด็กสาวผู้ที่มีพลังพิเศษในด้าน Electromatter Esper ระดับ 5 แถมยังเป็นอันดับ 3 ของเมืองแห่งการศึกษาที่มีระดับ 5 เพียงแค่ 7 คนเท่านั้น มิซากะนะคะอยู่โรงเรียนโทคิวาไดและเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าระดับสูง สามารถหมุนเหรียญด้วยไฟฟ้า โดยแปลงไฟฟ้าเป็นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าให้มีความเร็วเหนือเสียง 3 เท่าแล้วยิงออกไป นอกจากนี้นะคะเธอยังสามารถสะสมไฟฟ้าและก็โจมตีเป็นเส้นตรงด้วยกระแสไฟฟ้า 1,000 ล้านโวลต์กันเลยทีเดียว สมัยเด็กนะคะ เธอค้นพบพลังนี้ แล้วก็เริ่มจากเลเวล 1 ที่สามารถสร้างและก็ควบคุมกระแสไฟฟ้า รวมทั้งคลื่นแม่เหล็กได้ จากนั้นก็ฝึกฝนในเมืองแห่งการศึกษาจนกลายเป็นเลเวล 5 ได้ในที่สุด อันดับที่ 4 ไรคาเงะรุ่นที่ 3 จากอนิเมะเรื่องนารุโตะ เขานั้นนะคะเป็นพ่อของไรคาเงะรุ่นที่ 4 เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีความแข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพมากที่สุดแห่งหมู่บ้านนินจา เขามีความสามารถในการใช้สายฟ้าเพื่อการต่อสู้ วิชานินจาที่แข็งแกร่งที่สุดยอดที่สุดของไรคาเงะรุ่นที่ 3 ก็คือจิโกคุซุกิยนฮงนุคิเตะหรือท่าเสียบโลกันทะลวง4นิ้ว ซึ่งเป็นการรวบรวมจากกระสายฟ้าไว้ที่ปลายนิ้วแล้วก็โจมตี ยิ่งเขาใช้นิ้วน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งโหดขึ้นเท่านั้น ว่ากันว่าเป็นนินจาเพียงคนเดียวที่สามารถต่อกรกับสัตว์หางได้แบบตัวต่อตัว ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปนั้นเพื่อปกป้องพวกพ้อง เขาใช้ตัวเองเป็นตัวล่อ และเผชิญหน้ากับกองกำลังของศัตรูกว่าหมื่นคนเพียงคนเดียว เขาได้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง โดยถูกคาบุโตะใช้คาถาสัมภเวสีคืนชีพปลุกขึ้นมา และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ด้วยความเก่งกล้าที่ไร้เทียมทานของไรคาเงะรุ่นที่ 3 มีเพียงนารุโตะเท่านั้นที่จะสามารถยับยั้งเขาได้ อันดับที่ 3 ลักซัสเดรเยอร์ ผู้ใช้เวทปราบมังกรสายฟ้าจากอนิเมะเรื่อง Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหาร 1 ใน 5 จอมเวทระดับ S Class ซึ่งเป็นเหลนของยูรี่หนึ่งในสมาชิกรุ่นก่อตั้ง Fairy Tail กับหลานชายนะคะของมาสเตอร์มาคารอฟและเป็นลูกชายคนเดียวของอีวานมาสเตอร์กิลแห่งความมืดริเวนเทล เขานั้นใช้เวทสายฟ้าได้หลากหลายรูปแบบ และอยู่กิล Fairy Tail มาตั้งแต่ยังเล็กนะคะนิสัยนั้นชอบพูดจาโอ้อวด เข้ากับใครก็ไม่ได้ มักจะยกตนข่มท่านว่าเขานั้นเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดใน Fairy Tail แล้วก็มองสมาชิกคนอื่นในกิลนะคะ ด้วยสายตาเหยียดหยามเพราะเห็นว่าคนอื่นนั้นอ่อนแอกว่าตน แต่จริงๆแล้วลักซัสเองนะคะเป็นพวกที่ไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อกิลอย่างแท้จริง เขานั้นชอบสวมหูฟังเวทมนต์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีบาดแผลเป็นเส้นที่ใบหน้าข้างซ้าย ซึ่งจะได้ว่าเขานั้นนะคะ เป็นผู้ที่หน่วยเทพอัศนีบาทนั้นรักและเคารพที่สุดนะคะ อันดับที่ 2 คิรัวโซนดิก จากอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter เด็กหนุ่มในตระกูลนักฆ่าโซนดิกที่มีชื่อเสียงเรื่องการลอบสังหาร เขานั้นนะคะถูกเลี้ยงดูมาอย่างนักฆ่าตั้งแต่เล็ก ฝีมือการลอบสังหารก็เข้าขั้นอัจฉริยะ จึงถูกครอบครัวเนี่ยคาดหวังเอาไว้มาก ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ไม่ได้ชื่นชอบการใช้ชีวิตตามรอยครอบครัวสักเท่าไหร่ เขาอยากจะใช้ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง จึงเข้าสมัครสอบฮันเตอร์ และได้พบกับกอนคุราปิกา และเลโอริโอจนเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่คิรัวนะคะก็มาสอบตกในการสอบฮันเตอร์ในการสอบครั้งแรก เนื่องจากว่าฆ่าผู้สมัครสอบในรอบสุดท้ายนะคะ แต่ในปีถัดมาก็ได้มาสอบอีกครั้ง แล้วก็จัดการผู้เข้าสมัครทั้งหมดได้ในรอบแรก ประธานเนเทโลนะคะจึงอนุญาตให้ผ่านการทดสอบทันที คิรัวนะคะมีความสามารถพิเศษสายเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือแปลงออร่าให้เป็นกระแสไฟฟ้าได้ แต่ต้องชาร์จไฟฟ้าอยู่เสมอ ซึ่งท่าไม้ตายนะคะก็คือกันหมุนหรือว่ารวดเร็วดั่งเทพ อันดับที่ 1 God Enel ชายผู้ครอบครองพลังของพระเจ้าจากอนิเมะเรื่อง One Piece เอเนลนั้นนะคะเป็นอดีตจอมเทพผู้ปกครองเกาะแห่งท้องฟ้า หรือว่าสกายเปีย โดยเขาปกครองชาวท้องฟ้าให้อยู่ภายใต้อำนาจด้วยความหวาดกลัว เอเนลมีพลังจากผลสายฟ้าโกโรโกโร ผลปีศาจสายโรเกีย ที่สามารถเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นสายฟ้า และควบคุมสายฟ้าได้ดั่งใจ โดยสามารถใช้ไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 200 ล้านโวลต์ จากนั้นนะคะเขายังมีฮาคิคุณสมบัติแห่งการสังเกต หรือที่เกาะแห่งท้องฟ้าเรียกมันว่ามันทุรา ทำให้สามารถอ่านการโจมตีของศัตรูได้ ความร้ายกาจของเอเนลก็คือการใช้สายฟ้าร่วมกับฮาคิ เขาสามารถสร้างสายฟ้าที่รุนแรงโจมตีเข้าใส่เป้าหมาย โดยที่ตัวเขาเองนั้นไม่ต้องขยับเข้าหาเป้าหมายเลย สมกับเป็นพลังของพระเจ้า ซึ่งหากเทียบดูแล้วนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของวันพีซ แต่ทว่าเขากลับไม่มีฮาคิ คุณสมบัติแห่งเกราะ และฮาคิคุณสมบัติแห่งราชันเลย จึงนับได้ว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ รูปลักษณ์ของเอเนลนั้นนะคะ เป็นเทพเจ้าสายฟ้าตามความเชื่อของญี่ปุ่น ที่มีกลองอยู่ด้านหลัง หลังจากการพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับลูฟี่ จนความหวังของตัวเองนั้นพังทลายลง เอเนลก็ได้เดินทางไปยังดวงจันทร์และกลายเป็นผู้ปกครองคนใหม่บนดวงจันทร์นั่นเองล่ะค่ะ
Part of me.
ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับ 10 ตัวละครผู้ใช้สายฟ้า ช่วงนี้นะคะ แอดอาจจะจัดคลิปช้าไปหน่อย ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่ขอคลิปกันเข้ามาก็พยายามทยอยทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ จะช้าจะเร็วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ